愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中へジャイバジャイバ。
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Pet Simulator X EP 2 กันแล้ว อย่างแรกก็ไปกดรับกล้องดูซิว่าจะได้อะไรวันนี้ เพชร 17,500 triple damage triple coin แล้วก็ super lucky อาวุธเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะบอกก่อน โหไหนดู top โลกสิ โอ้โห 14 ที อย่างเก่งอะไหนดูล่างสุดล่างสุดเท่าไหร่ ล่างสุดจะเท่าไหร่ 4 ที โอ้โห แค่นี้ก็ทำไม่ได้ละ เทพเกินละคนพวกนี้ โอเคนะ เราไปทำงานของเรากันดีกว่า ไปปลดล็อกด่านเรื่อยๆกันนะ ไปไปไป อย่างแรกขอใช้เพชรที่มีนั้นซื้อด่านให้หมดก่อนเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยซื้อไปให้หมดเลย ซื้อไป นี่ด่าน Desert ซื้อไป Volcano ซื้อไป Cave ก็ซื้อไปเหมือนกัน โอเคไปที่ Enchanted Forest โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด่าน Enchanted Forest เป็นที่เรียบร้อย เราจะมาเก็บตาแล้วก็ซื้อด่านต่อไปกันดูซิว่าด่านต่อไปกล่องนั้นจะเลือดเยอะขนาดไหน แล้วเราจะใช้เวลาตีนานแค่ไหนกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเก็บตังค์กันดีกว่า โอ้โห กล่อง 45 ล้านบอกเลยอย่างเยอะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ตีแตกเองแหละ ขนาดกล่อง 200 ล้านเรายังผ่านมาแล้วเลย โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค trading friend เฉพาะ friend เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยไม่มี game pass สักอันนะบอกก่อน เสียงปิดเรียบร้อย เดี๋ยวมีติดลิขสิทธิ์ โอเค triple damage ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ซื้อไปเรียบร้อย ไปไปไป เรามารอกล่องแตกกันดีกว่า คราวนี้เราไม่ก่อแล้ว ตัดข้ามไปเลยละกัน โอเค กล่องใกล้แตก จากนั้นก็แตกเรียบร้อย ไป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  นี่นะ ตีอันนี้อีก ตีอีก ตีอีก ไปที่ Fantasy Shop อันนี้เท่าไหร่ 7,500 ใช่ไหม อันนี้ 67,000 ซื้ออันนี้สิครับ รออะไร ดูซิได้อะไร ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไรไม่รู้ หัวแดงๆ อันดับ2 โอ้ 12,000 อะเยอะอยู่นะ โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ ดูซิจะได้ตัวอะไร ตัวเดิมเลย อันดับ2อ่ะ 38% ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆ โอ้โห ตัวเดิมมาอีกแล้ว อะไรมันจะดวงเกลือขนาดนี้ ไปที่ breed เลย เอาไปฟิวชั่นซะเลย ไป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  ไหนดูซิว่าถ้าฟิวชั่นแล้วจะได้ตัว damage ขนาดไหนกันไป ตัวนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้ไปเลย ฟิว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโดมินัสดีกว่า อันนี้แหละฟิวชั่นไป ได้อะไรมา โอ้25,000ใช้ได้อยู่ equip best ไป ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะครับ โอเค ไปกันต่อ ไป เอ๊ะ เอ๊ะโอเคนี่ เจอละ จากนั้นก็ไปฟาร์มตังกันต่อ ไปปลดล็อกด่านต่อไป เอ๊ะมีเพชรด้วย900,000เอง โอเคไป ตีกันต่อ ตีกันต่อ ตอนนี้นี่คือ เนี่ยเจอกล่องใหญ่แล้ว เจอกล่องใหญ่แล้ว จากนั้นก็ตีกันต่อ ไปเลยไปเลย โอเคนะ เรามาตีกล่องใหญ่กัน เลือด10เอ๊ะ45ล้าน จากนั้นก็ตีกล่องนี้เลือดเท่าไหร่ไม่รู้ จากนั้นก็ตีตู้เซฟนั่นเลย36ล้านเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะ โอเค ตู้เซฟนี่ต้องหามุมยืนสูงๆแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค กระโดดขึ้นมาแล้ว มุมสวยดีนะเนี่ย โอเค ตีให้แตกไปกันเลย โอเค ตอนนี้กล่องก็เหลือ6ล้าน 5ล้าน 4ล้าน 3ล้าน 2ล้าน 1ล้าน แล้วก็แตกเรียบร้อย มากล่องของขวัญตรงนี้ต่อ1,350,000จากนั้นก็กล่องตรงนี้ต่อ3,360,000แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ไปเลย พร้อมกับเก็บตังค์ตรงนี้นิดหน่อย ดูซิว่า portal อันแรกที่จะใช้เงินเท่าไหร่ 85,000โอเค เราไปสุ่มไข่กันดีกว่านะ ตังค์ยังไม่พอ นี่เก็บกล่องอันนี้ไปสักนิดหน่อย กล่องนี้ด้วย จากนั้นก็ปลดล็อก portal ไป แล้วก็ Fantasy Shop กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค นี่เลย 7,500ซื้อไปเพราะไม่มีตังค์ โอเค ตัวเดิมอีกแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลงจากคราวอื่นเลยนะครับ แล้วก็มาตัวเดิมอีกแล้ว ขอเปลี่ยนแปลงบ้าง ขอเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่าเอาตัวเด่นนะ โอ้โห ตัวเดิมอีกแล้ว ดวงมันจะอยู่อะไรกับตัวสีแดงอันนี้เนี่ย สงสัยต้องเปิด Super Lucky Boost แล้วก็ซูมไป ขอตัวดีๆ ขอตัวดีๆ โอ้จัดมาแล้วตัวอะไรไม่รู้ ถือว่าเทพกว่าตัวนั้นแล้วกันไม่เป็นไร เอามาก่อน ต่อไปก็เป็นตัวช้าง โอ้โห เทพกว่าแมวอีก เปิดต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ผมไม่มีตังค์พอ โอเค เราไปที่ beach ไปฟิลกันดีกว่า โอเค มาที่ beach จากนั้นก็ฟิลวันนี้ไปเลย6ตัว fill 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 เปิ้งเปิ้ง จากนั้นก็ฟิลได้ตัวอะไรมา ได้ตัวโอ้โห37,000 equip ไปเลยดีครับ โอเค โอเค เอาตัวโดมินัสกับตัวพวกนี้ไปฟิลกันอีกรอบ ได้ตัวอะไรมา ตัว22,000ถือว่าใช้ได้ equip best ไป ไปฟาร์มตังกันดีกว่า ไปไปไปจากนั้นก็ฟาร์มตังแล้วก็ปลดล็อกด่านใหม่กันนะครับ โอ้โห โล่งโจ้ง ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย โอเค เริ่ม drop มาแล้ว เริ่ม drop มาแล้ว เริ่มจากเงินอันนี้ก่อน เงินอันนี้จากนั้นก็กล่องใหญ่แล้วก็ตู้เซฟ โอเคนะครับ ตู้เซฟแตกเรียบร้อย ตังพอแล้ว 110,000 ซื้อ 85,000 ไปเรียบร้อยต่อไปเท่าไหร่ 525000 โอเค เอ๊ะ มันฟักทอง โอ้โห 6.67 ที จะให้ตียังไงฮะ จะให้ตียังไงให้แตกสงสัยต้องเทพกว่านี้แล้วนะ โอเคไป ไปตีกล่องอื่นกันดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวอันนู้นเท่าไหร่ โอเค อันนู้น 1B สงสัยคงจะไหวอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ต้อง AFK อยู่ดี งั้นไป AFK กันยาวๆเลย โอเค ตอนนี้เราก็ตีกล่องใกล้แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แตกเรียบร้อย โอเคนะครับ จากนั้นเราก็เอาเพชร200,000ของเราเนี่ยใช้ 25,000นะครับ ซื้อไป จากนั้นก็ไปที่ portal แล้วก็ปลดล็อกด่านซามูไร โอเค ดูซิใช้เท่าไหร่ 525000 อันนี้3,500,000 ตังค์ไม่พอ ซื้อไป อันนี้ซื้อไปก่อน ไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอ๋อ ด่านนี้ไม่มีกล่องใหญ่ให้ตีงั้นเหรอไม่เป็นไร เราไปสุ่มไข่กันดีกว่า ถ้าเกิดไม่มีกล่องใหญ่อย่างนี้ ไป Fantasy Shop โอเคนะครับ นี่ไงกล่องนี้ไง นี่ซื้อไปเลย ดูซิจะได้อะไรขออันดีๆนะ แพนด้างั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดีกว่า แต่คราวนี้ขอแบบใช้ Super Lucky Boost ไปด้วยซื้อไป ซื้อไป โอเคนะครับ ไปดูกันได้อะไร ได้แพนด้าสีแดง ปกติเป็นตัวสีขาว มันเปิดไปกันอีก ได้อะไร ได้อะไร ได้แพนด้าสีขาวกลับมาเหมือนเดิม โอ้โห ขนาด Super Lucky Boost นะเนี่ย ขอดีๆ ขอดีๆ โอ้โห ขนาด Super Lucky Boost ดวงก็ยังเกลืออยู่ดี ขอดีๆเถอะคราวนี้ โอ้โห ยังคงจะเกลือนะครับท่านผู้ชมนะ ตังหมดเรียบร้อย โอ้โห damage ก็แรงอยู่นั้นเนี่ย 43,000 เลยนะครับ damage ก็แรงอยู่ งั้นไปที่ Beast ไปฟิวชั่นกันสักหน่อยนะ โอเคนะครับ ไปที่ Beast นี่ไง ไปกัน ไปฟิวชั่นกันดูสิว่าจะได้ damage ตัวเท่าไหร่กันมานะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดินไปนี่ที่ฟิวชั่น ไปเอาตัวนี้ อันนี้แล้วกันปังปังแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ได้ตัวอะไรมา โอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ 84,500 โอ้โห เทพจัดเอาตัวนี้ไปด้วยไปได้อะไรมา ได้ตัวอะไรมาโอ้ได้แพนด้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเยอะอยู่ไปกันต่อเราไปฟาร์มตังกันที่ด่านนี้ต่อเพราะว่าด่านนี้มีกล่องใหญ่เราเลยต้องฟาร์มที่ด่านนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคสัตว์เลี้ยงนี้น่าจะเร็วขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามันจะเร็วหรือว่าช้ายังไงสักแค่ไหนกันเชียว โอ้ยถือว่ารวดเร็วอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสงสัยต้องรอกันยาวๆอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตีกล่องกันมายาวพอสมควรเอ๊ะใครเทรดมาเนี่ย TTTC MTH กดรับไปดีกว่า ดูซิคราวนี้ไม่ใช่พี่เทนนิสด้วยเขาจะให้อะไรมาโอ้โห2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านหมดเลยเลดี้สิครับรออะไร สัตว์เลี้ยงเทพขนาดนี้สงสัยต้องตีกล่อง 1B เทพแบบเร็วๆแน่นอน โอเคนะครับดูซิว่ามันจะเร็วปรือขนาดไหนนั่นเชียวนะครับไป Equip Base โอ้โห 80,000 นี่คือไม่ได้ใช้เลย ไปลองดูสัตว์เลี้ยงสิ สวยมากเป็นสีทองหมดดูสิว่าเร็วขนาดไหนโอ้โห เร็วมากเร็วมากเร็วมากประมาณสัก50 ล้านต่อวิอะท่านผู้ชม เหมือนจะประมาณนั้นเลยดูสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหอย่างเร็วนะครับเร็วมากเร็วมาก โอเคเร็วมากสงสัยต้องตีกล่องเร็วแน่เลยงั้นเราต้องเก็บตังค์ให้ได้สัตว์เลี้ยงแบบนี้ซะละ โอเคนะครับเดินวนรอบดูสักหน่อยดูสิว่าตีเร็วขนาดไหนท่านผู้ชมดูสิอันนี้ 1B นะเนี่ยปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ800 ล้านแล้ว700 ล้าน600 ล้าน500 ล้าน400 ล้านแล้วก็300 ล้าน200 ล้าน แล้วก็100ล้านแล้วก็แตก ถือว่าเร็วมากๆนะครับท่านผู้ชม หามุมกล้องดีๆ จากนั้นก็ตีไปเลย ได้เวลา AFK ฟาร์มตังแบบรวดเร็วกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีตังค์เยอะอยู่แล้วครับ ไปซื้อด่าน3ล้าน5จากนั้นก็ 18.5 ล้าน มีตังค์ไม่พอยังซื้อไม่ได้ โอเค เรามาเก็บตังค์ด่านนี้สักนิดหน่อย เดี๋ยวก็น่าจะได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตู้เซฟเท่าไหร่ โอเค 350 ล้าน easy ไปกันเลย โอเคนะครับ ด่านนี้ 18.5 ล้าน ซื้อไป เฮ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง เราขอไปดูด่านอื่นกันก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะ ด่าน Hell Island 6666 ล้านนะครับ ต่อไปอันนี้ถ้า 150 ล้านตังไม่พอไหนดูด่านนี้สิ ด่านนี้มีกล่องใหญ่อะเปล่า ดูเซฟเท่าไหร่ 800 ล้าน โอ้โห ตอนนี้ 800 ล้านนี่คือตีเร็วแล้วนะครับผม ตอนก่อนนี่คือต้องใช้หลักการ AFK ตีเป็นชาตินะครับ โอเคนะ โอเค ไม่ดูมาดูมาดู ใกล้แตกแล้วกล่องนี้แตกเรียบร้อย จากนั้นเราไปดูดิว่ามีกล่องใหญ่หรือเปล่า ต้องมีแหละ นั่นไงกล่องใหญ่ เอ๊ะ ไปนะคะค่าน้ำมันอะไรอะ RIP Pet Simulator 2 งั้นเหรอ โอเค ไปตีกล่องใหญ่ ดูสิว่าเลือดใส่สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับท่านผู้ชม เลือดเท่าไหร่ไปดู 12.5 B นะครับ 12,500 ล้านนะครับ โอ้โห สงสัยต้องยาวๆกันอีกแล้วนะครับผม AFK กันไปยาวๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราขึ้น rank Immortal จากนั้นก็มี candy ทั้งหมด 150,293 นะครับ มี candy 150,000เลยนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราตีกล่องนี้ให้แตก จากนั้นเราก็ไปซื้อไข่ที่ด่านฮาโลวีนกันนะครับท่านผู้ชม 400 ล้านละ300 ล้าน 200 ล้าน แล้วก็ 100 ล้าน แล้วก็แตกเรียบร้อย โอเค ไปเราไปกันเลยนะครับ teleport ไปที่ซื้ออันนี้ก่อน จากนั้นก็ด่านฮาโลวีนอยู่ข้างล่าง โอเค ซื้อไป แล้วก็ teleport โอเคนะครับ ไปดูกัน นี่ไหนไหนไหน ซื้ออันไหนได้ ซื้ออันนี้แล้วกัน 120,000 ซื้อไป ปรึบปรึบปรึบ โอ้โห ได้ Vampire Bat มาดูซิ damage จะสักเท่าไหร่ โอ้โห 250 ล้านเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่า damage เยอะมากเลย น่าจะตีแรงมากเลยนะ โอเค มีตังค์เหลือนิดหน่อยซื้อ 25,000 ไป ดูซิจะได้อะไร ได้ซอมบี้ปูมาเป็นตัวอะไรกระทิงใช่ไหม จากนั้นก็ได้มาอีกแล้วกระทิงซอมบี้นะอีฟิเบสโอ้โห 25 ล้าน ขนาดแค่กระทิงแล้วเนี่ย ไปไปไป ไปดูซิว่ากล่องนี้เราจะตีเร็วขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะ ไปดูซิว่าเราจะตีเร็วขนาดไหนกันเชียว ไปเดินไปเดินไป กล่องตรงนู้นใช่ไหมนี่แน่ อ้าว กล่องยังไม่เกิดแล้วเนี่ย ตีตู้เซฟพวกนี้รอแล้วกัน โอเค กล่องเกิดแล้ว ไป โอ้โห โอ้โห เร็วนะเนี่ย เร็วมาก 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 โห ดูสิ แตกแล้ว แต่ก่อนนี้เราใช้เวลาเป็นชาติเลยนะเนี่ย โอ้โห โอเค ตังค์พอแล้ว ซื้อ 6666 ไป โอเคนะครับ เท่าไหร่เอ่ยกล่องนี้ 25B โอเค โอเค งั้นเราไปฟาร์มตังค์สักนิดหน่อยกับกล่องนี้ละกัน ไปกันเลยนะครับ โอเค โอเค ได้ตังค์มา 300 กว่าล้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เราไปซื้อด่านนี้ได้แล้ว ไปไป150 ล้าน easy easy ไปเลย โอ้โห โอ้โห ด่านต่อไป 700 กว่าล้าน โอ้โห ดูตัวคนนั้นสิ นี่มันตัวอะไรเนี่ย น่าจะเก่งน่าดูเลยนะเนี่ย เขาตีกล่องเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แตกครั้งเดียว ดูสิ ตีกล่องแตกครั้งเดียวเลย ดูดิเขาตีกล่องเท่าไหร่ โอ้โห เขาตีกล่อง 50B แตกภายในครั้งเดียวเหรอเนี่ย น่าจะเทพมากเลยนะครับ ตัวพวกนั้นนะเนี่ย แล้วเขาใส่ตัวได้เยอะมากเลยนะด้วย โอเค ไปตีกล่องนี้ตามเขาให้แตกเลยละกัน
Coming like a Hellcat.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีตังค์ถึง 1,000 ล้านนะครับ มีตังค์พอที่จะปลดล็อกด่านนั้นได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปซื้อไข่ด่านฮาโลวีนกันสักหน่อยละกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาปลดล็อกตอนท้ายคลิปนะครับ ด่านฮาโลวีนด่านฮาโลวีนนี่ไง ไปกัน ดูสิว่าคราวนี้จะได้ตัวดีๆอะไรมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะ นี่นี่นี่ไข่ใบนู้นเท่าไหร่ ไข่ใบนู้น 525,000ไม่พอ มาซื้อกล่องนี้เหมือนเดิมโอเคไป ให้เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดก่อนป้าง แล้วก็ไปกัน ดูสิจะได้อะไรนะครับ โอ้โห ได้ผีมาด้วย จากนั้นก็ไปกันต่อ ได้ตัวเดิมมาที่บอก 400 กว่าล้าน จากนั้นก็ไปกันต่อ ไข่ใบนี้น่าจะ 20 กว่าล้านเหมือนเดิม ใช่ด้วย ตัวเดิมด้วย โอเค ไปไปไป ขอตัวอีก ขอตัวอื่น ตัวนี้น่าจะลองลงมา ใช่ ลองลงมา โอเค ไปกันต่อ อีกสักฟอง ได้ตัวรองลงมาเหมือนเดิม เขียว damage ก็ใช้ได้นะครับ Equip Best ไป โอเค ตอนนี้นี่คือตัวเทพแล้วนะ ไปที่ breed ไปฟิวกัน เอาตัวนี้ไปฟิว ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ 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 โอเค ได้อะไรมา ได้เป็ดน้อย ได้เป็ดน้อยใส่หมวกมา โอเค ไปกัน ไปกันที่ด่าน Heaven Island ไปปลดล็อกกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไหนไหนไหน 777 ล้านงั้นหรอ งั้นเรามาปลดล็อกกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ราคา 777 ล้านใช่ไหม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ 3 2 1 ปลดล็อกกันไป โอ้โห โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย